หยุดปฏิบัติหน้าที่ทำไมอ่ะ ทำไมถึงหยุดปฏิบัติหน้าที่เขาหยุดเองเหรอ อ๋อโดนถอนให้ยุติบทบาท แล้วใครแทน ก็คนในพรรคก็แหละแทนถูกต้องไหมก็คือรองนายกก็คือพรรคเดิมก็คือคนเดิม ก็คือรับคำสั่งจากคนคนเดิม ก็ไม่ต่างจากการเปลี่ยนนายกก็คือนายกได้พักผ่อนอยู่บ้าน อันนี้มันไม่ใช่ทำให้เขาไม่สบายนะเขาสบายนะกูบอกก่อน อันนี้คือนอนพักผ่อนอยู่บ้านเลยนะเหนื่อยมานานไม่ต้องโดนคนด่าด้วย ได้เวลาพักนอนอยู่บ้าน อำนาจยังอยู่เหมือนเดิม ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่สบายขึ้นด้วยสั่งการอยู่บ้านจ้ะไม่ต้องโดนด่าด้วยให้อีกคนที่มาเป็นแทนโดนด่าแทนสบายกว่าเดิมกูบอกให้จ้า พวกมึงคิดผิด ไปดูถูกเขาไปค่อนแขวะเขาสมน้ำหน้ามันมึงคิดผิดจ้านั่นคือความสบายของเขา สบายเลยจ้านอนฉ่ำเล่น TikTok เลยจ้าทีนี้ไม่ต้องโดนด่าด้วยจ้าคนอื่นโดนด่าแทนแต่กรมบริหารอยู่เบื้องหลังสบายจะตาย โอ้ยสบายได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง ไม่มีปัญหาเลยเลยเป็นกูกูก็เอาสบายถ้ากูนั่งอยู่เฉยๆแล้วกูขายของได้กูนั่งเฉยๆดีกว่า ไม่ต้องลงมือลงแรงออกมาเป็นนายกกับมึงวุ่นวายนะมึงคนอื่นด่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วกูจะบอกให้นอนอยู่บ้านให้คนอื่นกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแทนกูนั่งบริหารอยู่หลังบ้านสบาย เขาย้ายไปเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรม อำนาจมันอยู่ที่เขาทั้งหมดมึงก็รู้อยู่ว่าอำนาจอยู่ที่ใครมึงก็ต้องคิดได้ มึงก็ต้องคิดได้ว่าอำนาจจริงๆอยู่ที่ใคร สติ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียเวลาค่อนแขวะชาวบ้านเขาไม่ต้องไปเสียเวลาเอามาดูตัวเองนี่ ทุกวันนี้มึงยังลำบากอยู่หรือเปล่า นายกจะเปลี่ยนอีกกี่คนก็ไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตของมึงจ้ามึงก็ต้องขวนขวายในการดิ้นรนต่อไปถ้าประเทศชาติบ้านเมืองยังเป็นอย่างนี้จะเปลี่ยนอีกกี่นายกก็ยังเหมือนเดิมจ้ามึงก็ต้องมานั่งลำบากกูก็ต้องมานั่งลำบากขายน้ำพริกเหมือนเดิมพวกมึงก็ต้องลำบากในการหาเช้ากินข้ามหาแดกทุกวันเหมือนเดิมไม่ได้มีผลกับชีวิตมึง มึงเอาเวลามานั่งดูตัวเองนี่เอาเวลามานั่งแก้ไขสันดานตัวเองเอามานั่งพิจารณาใคร่ครวญทุกอย่างด้วยตัวเองเอามานั่งแก้ไขชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมมึงพึ่งพาใครไม่ได้มึงต้องพึ่งตัวเอง ชีวิตมึงต้องพึ่งตัวเองขนาดกูยังต้องพึ่งตัวเองไงเนี่ย กูต้องมานั่งขายทุกวันเนี่ยเหนื่อยจะตายหา อดตาหลับขับตานอนเหนื่อยยากลำบากตะเบงเสียงทุกวันเพื่อที่จะขายของในตะกร้านั่นน่ะ มึงดูแล้วกัน แหมอีกสักนิดหนึ่งดีไหมเนี่ย เดี๋ยวกูคำนวณแป๊บนึง อยากได้เลขถ้วน อีก18ออเดอร์ กูจะได้ตัวเลขออเดอร์ถ้วนๆ18ออเดอร์ใครจะซื้อ18ออเดอร์เชิญเลยจ้า18ออเดอร์สุดท้าย ไม่ต้องไปคุยเรื่องนายกหรอกมึงมาคุยเรื่องน้ำพริกกูดีกว่านี่น้ำพริกนี่น้ำพริกอยู่กับปัจจุบันขณะนี้น้ำพริกอยู่ตรงหน้านี่ ซื้อน้ำพริกก่อนจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าอีก18ออเดอร์สุดท้ายจ้ากูจะไปแล้ว18ออเดอร์สุดท้ายซื้อหนังสือก็ได้ซื้อน้ำพริกก็ได้น้ำพริกคนตื่นธรรมอร่อยมาก18ออเดอร์สุดท้าย18คนสุดท้ายก็จะซื้อเร็ว มา โอ้โห ไม่ขยับเลยจ้ะอีก18ออเดอร์นี้ไม่มีมาแม้แต่ออเดอร์เดียว18ออเดอร์สุดท้ายจ้ะทุกคน18ออเดอร์สุดท้ายจ้ะเชิญเลยจ้ะ18ออเดอร์สุดท้ายน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าเร็วๆซื้อหนังสือก็ได้จากคนละเล่ม18เล่มก็ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า18ออเดอร์เร็วๆจ้าเร็วๆ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าหนังสือคนตื่นธรรมเล่มหนึ่งในตะกร้าทุกอย่างอยู่ในตะกร้ากดตะกร้าจิ้มจากตะกร้ากดซื้อแล้วซื้อก็ได้เลยจ้าหนังสือเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับที่กูด่านี่แหละเกี่ยวกับความเชื่อฮวงจุ้ยร่างทรงหมอดูสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตจริงความเชื่อโบราณว่าไม่ว่ากูด่าชำอยู่ในหนังสือทั้งหมดแล้วสแกนมีเสียงด้วยจ้ามีเสียงกูด่าด้วยจ้าทุกคน เป็นหนังสือที่ดุเด็ดเผ็ดมันและสนุกมากเป็นหนังสือที่ดุเด็ดเผ็ดมันและสนุกมากเฮ้ยตะกร้ากูโดนปิดหรือเปล่าวะ อ๋อยังอยู่ใช่ไหมกูก็แปลกใจ18ออเดอร์ทำไมไม่มีเลขขึ้นเลยว่ากูงงมากค้างอยู่จุดเดิมที่เดิมเลย ไม่มีอะไรซื้อขึ้นเลยไม่มียอดขึ้นเลย18ออเดอร์สุดท้ายจ้า18ออเดอร์สุดท้ายจ้า18ออเดอร์สุดท้ายจ้าทุกคน18ออเดอร์สุดท้ายช่วยอุดหนุน18ออเดอร์สุดท้ายด้วยจ้าจะไปแล้วจ้า โอ้ได้มา1ออเดอร์ขอบคุณมากเลยสำหรับ1ออเดอร์ที่อุตส่าห์เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อกูนะมาซะเยอะเชียร์1ออเดอร์จ้า สั่งแล้วค่ะขอบคุณ1ออเดอร์ด้วยจ้าขอบคุณมากเลยเผ็ดมากจ้าน้ำพริกที่อร่อยต้องเป็นน้ำพริกที่เผ็ดได้2ออเดอร์แล้วจ้า ขอบคุณสำหรับ2ออเดอร์ที่2จ้าขอบคุณมากเลยน้ำพริกอร่อยต้องเผ็ดนะจ๊ะจำไว้แต่ถ้าเผ็ดน้อยกินไม่ได้ปลาย่างจ้ะลองฝึกกินดูน้ำพริกกูมึงไม่เคยกินเผ็ดมึงจะกินเผ็ดได้เชื่อกูอร่อยมาก10ออเดอร์สุดท้าย10ออเดอร์สุดท้ายจ้ะทุกคน ได้จ้ะได้เหมือนกันสั่งตรงไหนก็ได้ได้เหมือนกันหมด ถ้าสั่งอีกที่หนึ่งก็จะได้ส่งฟรีด้วย ถ้าตรงนี้จะมีค่าส่ง TikTok จะมีค่าส่ง เร็วๆจ้า10ออเดอร์สุดท้าย10ออเดอร์สุดท้ายจ้า9ออเดอร์สุดท้าย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าหรือหนังสือคนตื่นธรรมในตะกร้าได้เลยจ้าหนังสือเล่มหนึ่งคนตื่นธรรมมี210หน้าสแกนแล้วมีเสียงด่ากูด้วยเหลือ9ออเดอร์สุดท้ายจ้า8ออเดอร์สุดท้าย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้า9 8ออเดอร์สุดท้ายอร่อยทุกรสชาตินัวทุกคำแซ่บทุกการเคี้ยว ทุกคำที่มึงบดขยี้ในปากจะบดขยี้ด้วยความอร่อย จะบดขยี้ด้วยความนัวจะหยดบดขยี้ด้วยความแซ่บก่อนกลืน จะได้รับ texture รสชาติของน้ำพริกคนตื่นธรรมอย่างอร่อยและอร่อยมากเลยจ้ะ น้ำพริกกูเผ็ดจ้า6ออเดอร์สุดท้าย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้า6ออเดอร์สุดท้ายรวมทั้งหนังสือด้วยจ้ะขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนน้ำพริกคนตื่นธรรมตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าและหนังสือคนตื่นธรรมเล่มหนึ่งในตะกร้าเลยจ้ะ ในตะกร้าเลยจ้ะทุกอย่างซื้อในตะกร้าได้เลยจ้ะ3ออเดอร์สุดท้าย อร่อยจริง confirm การันตีคนซื้อซ้ำเยอะมากตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้ากดในตะกร้าได้เลยจ้ะ กดในตะกร้าได้เลยจ้ะทุกคน3ออเดอร์สุดท้ายใครจะเป็น3คนสุดท้าย ใครจะเป็น3ตัวตรงสุดท้ายกดเลยจ้าในตะกร้า ตะกร้าจ้า ตะกร้าจ้าทุกคนตะกร้าจ้าตะกร้าซื้อของในตะกร้าได้เลยจ้าทุกคน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้าหนังสือเล่มหนึ่งก็ได้อร่อยจริง วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ1 2ที่ผ่านมาวันที่1ที่ผ่านมามึงแดก มึงโดนหวยแดกใช่ไหม เริ่มไม่มีเงินกินแล้วใช่ไหม น้ำพริกกูจ้าถ้ามึงซื้อน้ำพริกคนตื่นธรรมไปมึงจะมีข้าวกินไม่ต้องไปเอาข้าวคลุกกับลอตเตอรี่แดก มึงจะเอาน้ำพริกคลุกกับข้าวได้ลอตเตอรี่ไม่มีรสชาติจะแดกไม่อร่อยหรอกเชื่อกูมึงเอาน้ำพริกไปแดกอร่อยทุกรสชาติกลมกล่อมทุกคำที่เคี้ยวเต็มคาราเบลทุกคำที่กลืนจ้ะ ครบทุกออเดอร์ขอบคุณ18ออเดอร์สุดท้ายและขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่สนับสนุนและอุดหนุนน้ำพริกคนตื่นธรรมอย่างดีมาตลอดอนุโมทนาสาธุกับทุกคนและขอบคุณทุกคนมากๆจ้ะขอบคุณมากๆเลยจบแล้ววันนี้ด้วยดีขายของทุกอย่างเรียบร้อยขอบคุณและอนุโมทนาสาธุด้วยพอแล้วกูเหนื่อยเสียงกูหายหมดแล้วจ้ะในเวลานี้ โอ้โห อันนี้อาจารย์ ประเมินบ้าน เดี๋ยว บ้านเนี่ยมันจะเป็นส่วนต่อเติมที่อาจารย์ตอนแรกว่าจะต่อเติมใช่ไหมแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปซื้อที่ดินแล้วก็จะไม่ได้ต่อเติมบ้านแต่นี้เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้อาจารย์ได้เขาประเมินบ้านเพราะไม่ได้คิดจะซื้อที่ดิน ตอนแรกคิดว่าจะไม่ซื้อแล้วคิดว่า ก็คงไม่ขายหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยตั้งไว้500,000แต่คิดไว้ว่าถ้าเกินกว่า500,000แต่บวกลบนะบวกลบ100,000คิดไว้ในใจถ้าเขาไม่ให้จะต่อบ้าน และจะเอาเงินจำนวนนั้นมาต่อบ้านถ้าเขาไม่ให้แต่ถ้าเขาให้ ก็จะต่อจะไม่ต่อบ้านทีนี้ก็เลยให้เขาเนี่ยมาดู ว่าเราเนี่ยจะซื้อจะต่อบ้านเนี่ย ให้เขาประเมินว่าเท่าไหร่เพราะเราจะต่อบ้านอีกซีกหนึ่งเพื่อเอาไว้รองรับคนเวลามาบ้านแต่ตอนนี้มันรองรับคนไม่ทันหรอก ก็เผื่อในอนาคตที่เวลาอาจารย์ไปบวช บ้านเนี่ยจะเป็นสถานที่ในการรองรับของอาจารย์เวลาอาจารย์กลับมากรุงเทพแล้วมีโอกาสมาติดตามหลวงพ่อมาหรือหลวงพ่ออนุญาตให้มากรุงเทพคือพ่อแม่อาจารย์เขามีสิทธิ์ในการจะนิมนต์อาจารย์กลับมาบ้านได้ ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในกลุ่มคนตื่นธรรมในกลุ่มบ้านเขียวนะ ก็จะมีโอกาสได้ติดตามตารางอาจารย์บวกกับในบ้านน้ำเงินด้วยก็จะมีโอกาสในการติดตามอาจารย์บ้านฟ้า ดังนั้นถ้าวันหนึ่งมีโอกาสในการติดตามกันเนี่ยอาจารย์ก็จะประชาสัมพันธ์ว่าช่วงไหนที่อาจารย์มาอาจารย์ก็จะแจ้งน้องอาจารย์แจ้งครอบครัวอาจารย์เพื่อให้เขาเนี่ยประกาศออกไปว่าอาจารย์จะมาเวลาเท่าไหร่กำหนดการอะไรมาทำอะไรยังไงบ้างพวกเราก็มีโอกาสมาเจออาจารย์ที่บ้านนี้ได้อาจารย์ก็เลยคิดว่าจะมีโครงการต่อตัวบ้านแต่ตอนเนี้ยโครงการมันฝันมันดับสลายไปแล้วเพราะว่าเราเอาไปซื้อที่เราจะต่อที่ก่อนเพราะว่า เวลาจะเป็นพระอาจจะต้องมีพื้นที่อยู่ของตนเอง ต้องมีพื้นที่ที่มันแบบวิเวกสงบแล้วต้องการออกไปอยู่จากผู้คนห่างจากผู้คนแต่สามารถพักได้มาพักที่บ้านได้แต่ต้องไม่อยู่ในชายคาเดียวกันอาจารย์ก็เลยต้องมีที่รองรับแล้วก็บวกกับเวลาคนมาในช่วงนั้นนะก็ต้องมีสถานที่ในการรองรับคนที่เขาจะไปนั่งไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิ บ้านที่เขาต่อเติมอาจารย์ต่อเติมไปแล้วอาจารย์ให้ต่อเติมมี2กรณีหนึ่งคือต่อเติมออกไป หลังคาเนี่ยต่ำกว่าบ้าน หลังคาเพดานเนี่ยจะไม่เท่ากับบ้านเดิม เขาเสนอมาแบบถูกสุดอันนี้ก็คือ เพดานเท่ากับบ้านเดิมหรือเปล่าอ๋อเพดานเท่ากับบ้านเดิมเอาไม่ใช่เท่ากับตรงห้องน้ำมันจะเตี้ยอันนี้อาจจะไม่เอาตัดออกเลยอันนี้เขาเสนอราคามา 850,000 แล้วก็ต่อมาแต่มีดาดฟ้า มีดาดฟ้านะดาดฟ้าโดยทำบันไดเนี่ยออกนอกตัวบ้านแล้วเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าได้เอาผ้าไปตากบนดาดฟ้าได้ อันนี้ก็เพดานเท่ากันกับ อันเดิมก็คือเพดานเตี้ยกว่าเพดานบ้านเดิมเขาเสนอมา1,050,000แต่ถ้าต่อเพดานเท่ากับบ้านตัวเดิมเลย และขึ้นชั้นสอง เพดานเท่ากับตัวบ้านเดิมเป๊ะ ใช่ป่าวะเท่ากับบ้านเดิมหรือว่าเท่ากับบ้านใหม่วะเท่ากับห้องน้ำเหรอ คือถ้ามีชั้นสองอะราคา1,570,000แต่คิดว่าต่อได้อีก อันนี้พูดให้ฟังเล่าให้ฟังเฉย ต่อไม่ต่อยังไม่รู้นะเพราะยังไม่มีโครงอ๋อถ้าเป็นบ้านสองชั้นต่อเฉพาะฝั่งสองชั้นคืออาจารย์ตั้งใจว่าอีกชั้นหนึ่งเนี่ยจะไว้เก็บของเพราะไม่งั้นมันจะมาลกข้างล่าง ก็เลยจะทำสองชั้นก็จะ1,570,000 1,570,000ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่งต่อแยกออกมา เขาก็จะมีโมเดลบ้านมาให้ดูนะ อันนี้คือฝั่งที่ต่อเติมเพิ่มมา เฉพาะไอ้ตรงหลังคาสีแดงๆนะไอ้สองชั้นน่ะ เนี่ยคือส่วนที่ต่อเติมสองชั้น แล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบ ชั้นเดียวแต่ด้านบนเป็นดาดฟ้า แล้วก็มีบันไดอยู่ด้านนอก นี่ บวชไม่ได้อยู่วัดเหรอครับอาจารย์งงอยู่วัดสิจ๊ะกูพูดว่าเวลากูกลับมาบ้านมึงไม่ได้แหกหูฟังเลยเหรอเวลากูพูดอะไรช่วยกรุณาเปิดหูเยอะๆหน่อย มึงใช้หำฟังเหรอ กูพูดว่าเวลาคนนิมนต์กูกลับบ้านมึงไม่ได้ฟังที่กูพูดเลยเหรอ ฮะ มึงเป็นอะไรวะกูไม่เข้าใจอ่ะ เวลามึงฟังช่วยมีสติในการฟัง เด็ดหำมึงทิ้งไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมึงจะคว้าเอาหำมานั่งฟังแทนหูอีก เอามือมึงนะเด็ดทำประมาณเนี้ยเพราะกูดูแล้วไม่น่าจะใหญ่โตมโหฬารเอาประมาณเนี้ย สมมุตินี่หำมึงนะมึงเอามือจับแบบเนี้ย แล้วเด็ดทิ้งไปเนี่ยเด็ดทิ้งแบบเนี้ยมึงจะได้ไม่เอามันมาฟัง ถ้ามึงเด็ดมันทิ้งไปเนี่ยมึงจะใช้หูฟังแทน เข้าใจหรือเปล่า กูไม่เข้าใจอ่ะกูงงอ่ะมึงไม่ได้ฟังที่กูพูดเลยเหรอเออมหัศจรรย์มากเลยอ่ะ กูงง เนี่ยต้องให้กูด่าก่อนถ้ากูไม่ด่าไม่ดีขึ้นเลย ต้องให้กูด่า ไม่ด่าไม่ดีขึ้นเลยจริงๆไอ้พวกสันดานพวกนี้นะ สันดาน อ้าวไปแล้วทุกคน ขอตัว ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ช่วยอุดหนุนน้ำพริกอาจารย์นะพรุ่งนี้หมูแดดเดียวตอนเช้าเนี่ยอย่าลืมนะหมูแดดเดียวคนตื่นธรรม หมูแดดเดียว100 ออเดอร์เหมือนเดิมนะเพราะว่าเหมือนเครื่องอบเขายังมาไม่ถึง ถ้าเครื่องอบมาแล้วอาจารย์จะขายได้เยอะขึ้นแต่ตอนนี้มันก็จะหมดทุกวันหมูแดดเดียวมึงมันกินได้ทุกวันจริงๆหมูแดดเดียวอ่ะ ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในช่วงต้นของวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาสภาพแห่งความสุขนี้ไว้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีๆเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาสภาพแห่งความสุขนั้นไว้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาติได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาด้วยจ้า ไปแล้วขอตัว <coughs> ไปแล้วขอตัวนะทุกคน อนุโมทนาสาธุด้วยจ้า พรุ่งนี้อาจารย์ไปโคราช ตดดังป้าจะราชบุรี ตดบุรี อะไรวะกูลืม พรุ่งนี้อาจารย์ไปโคราช มีบรรยายอีกงานหนึ่ง แล้วก็จะหยุดยาวไปจนถึงวันที่ 14 อาจารย์จะไปถวายเทียนให้กับหลวงพ่อกันหาสุขากาโมตอนบ่ายโมงครึ่ง ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม เอาชุดเดียวได้จ้ะ สรุปว่าอีกชุดหนึ่งไม่ทัน ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอต่อไป อีกชุดหนึ่งไม่ทันตามเหตุ ก็ได้แค่หลวงพ่อกันหา เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปเจออาจารย์ จะไปถวายด้วยกัน ก็ไปเจอกันที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม จะไปถวายหลวงพ่อกันหาสุขากาโม นี่อาจารย์ผ่านมา 2 วันแล้วนะ จะยังไม่ได้บอกบุญเลยนะเนี่ย อย่าลืมนะ ผ้าป่าคนตื่นธรรม พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเจดีย์ ผ้าป่าที่เราจะถวายกันในวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมนะ สามารถร่วมบุญได้ที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU นะ ร่วมบุญเข้าไปแล้วกดหมายเลข 3 จะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ สามารถร่วมบุญได้นะ ตามกำลังทรัพย์ที่มีของตน ใครมีมากก็ทำมากๆ ใครมีน้อยก็ทำน้อยๆ ทำตามกำลังทรัพย์ที่มีของตน อย่าให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเอง ยอดเงินทุกบาททุกสตางค์โอนตรงเข้าวัด แล้วดึง statement ออกมาชี้แจงค่าการถวายทุกบาททุกสตางค์จะเห็นยอดทั้งหมด ไม่มีปิดบัง ชี้แจงที่บ้านน้ำเงินบ้านฟ้าคนตื่นธรรม โอเคนะ อนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ใครจะซื้อน้ำพริกแบบส่งฟรี ซื้อหนังสือแบบส่งฟรี บ้านฟ้าคนตื่นธรรม โอเคนะ